สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เราจะเรียนกันเรื่องตัวกลางของแสงนะคะ นักเรียนสงสัยไหมคะว่าเรามองเห็นวัตถุได้ยังไง นะคะ ดูในภาพนี้เลยนะคะ การที่เรามองเห็นวัตถุได้นะคะ เกิดจากแสงเห็นไหมคะ จากแหล่งกำเนิดแสงเนี่ยในภาพคือดวงอาทิตย์ แสงตกกระทบใส่วัตถุนะคะ วัตถุก็คือหุ่นยนต์ตัวนี้นะคะ เมื่อแสงกระทบ ตกกระทบ ต่อวัตถุนะคะ ก็จะสะท้อนเข้าดวงตาของเรานะคะทำให้เรามองเห็นวัตถุเหล่านั้นได้นะคะ ต่อมามาดู ตัวกลางของแสงนะคะ แสงเดินทางเป็นแนวเส้นตรงออกจากแหล่งกำเนิดแสงทุกทุกทิศทางนะคะ แหล่งกำเนิดแสงจะมีทั้ง มนุษย์สร้างขึ้นแล้วก็สร้างขึ้นเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เช่น ถ้าเป็นเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติก็จะเช่นหิ่งห้อย ดวงอาทิตย์นะคะ แต่ถ้ามนุษย์สร้างขึ้นก็จะมีพวกหลอดไฟนะคะ แสง จะ เดินทางเป็นแนวเส้นตรงออกจากแหล่งกำเนิดแสงทุกทิศทางนะคะ แล้วจะเคลื่อนที่ผ่านอากาศหรือเคลื่อนที่ผ่านสิ่งต่างๆ เราเรียกว่าตัวกลางนะคะ ซึ่งตัวกลางสามารถแบ่งออกเป็นสามชนิดดังนี้ค่ะ ชนิดที่หนึ่งนะคะ ตัวกลางโปร่งใสนะคะ เป็นตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านได้หมด หรือเกือบทั้งหมดอย่างเป็นระเบียบนะคะ สามารถมองเห็นวัตถุอีกชนิดได้ชัดเจนนะคะ เช่นกระจกใส อากาศ แก้ว ขวดโหลใส น้ำ กระดาษแก้วใส แผ่นพลาแผ่นพลาสติกใสเป็นต้นนะคะ เช่นในภาพนักเรียนเห็นไหมคะ เรามองผ่านกระจก ซึ่งกระจกเป็นตัวกลาง มองไปเห็นเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ จะสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ อ่า ตัวอย่างก็เนี่ยเห็นไหมคะ จะมีไฟฉายไฟฉายนะคะ เป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะ ส่องผ่านกระจกนะคะ แสงสามารถผ่านได้หมดนะคะ สามารถทำให้เรามองเห็นวัตถุได้อย่างชัดเจนนั่นเองนะคะ อ่า ต่อมาตัวกลางที่สองก็คือตัวกลางโปร่งแสงนะคะ เป็นตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านได้บ้าง และไม่เป็นระเบียบนะคะ ทำให้การมองเห็นวัตถุด้านตรงข้ามไม่ชัดเจน เช่นกระดาษไข กระจกฝ้า หมอก แผ่นฟิล์มกรองแสง แผ่นพลาสติกขุ่นเป็นต้นนะคะ เห็นไหมคะ เช่นถุงน้ำถุงนี้นะคะ จะเป็นพลาสติกขุ่นก็จะเวลาเรามองผ่านซึ่งแผ่นพลาสติกขุ่นตรงนี้เป็นตัวกลางใช่ไหมคะ จะมองเห็นวัตถุที่อยู่ตรงข้ามได้ไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะ อ่า ในภาพตัวอย่างก็จะมีนะคะ แหล่งกำเนิดแสงออกจากไฟฉาย ส่องไปสะท้อนกับตัวกลางเห็นไหมคะ ผ่านตัวกลางซึ่งเป็นตัวกลางโปร่งแสง มันจะ ยอมให้แสงผ่านได้บางส่วนเท่านั้นนะคะ ก็จะมีสะท้อนกลับแล้วก็สะท้อนอ่าไปสู่วัตถุได้บางส่วนจะมองทำให้มองเห็นวัตถุด้านตรงข้ามไม่ชัดเจนนั่นเองนะคะ ต่อมาสุดท้ายตัวกลางทึบแสงนะคะ เป็นตัวกลางที่ไม่ยอมให้แสงทะลุผ่าน แต่สะท้อนได้หรือบางชนิดดูดกลืนแสงได้นะคะ เช่นไม้ เหล็ก กระเบื้อง สมุด กระจกเงา กระดาษแข็ง แผ่นผนังปูน กระเบื้อง แผ่นเหล็ก ก้อนหิน เป็นต้นนะคะ ตัวอย่างก็เช่นเด็กผู้หญิงคนนี้เห็นไหมคะ เขายืนอยู่ผนัง เขาจะไม่สามารถมองเห็น วัตถุที่อยู่ตรงข้าม ตัวเขาได้เลยนะคะ เพราะว่าผนังเป็นตัวกลางทึบแสงนะคะ เมื่อเราใช้ไฟฉายส่องไปยังตัวกลางทึบแสง แสงจะไม่ยอม ตัวกลางจะไม่ยอมให้แสงผ่านได้เลยนะคะ จะสะท้อนกลับนะคะ ทำให้เรามองไม่เห็นวัตถุนะคะ เรามาดูตัวอย่างการมองเห็น วัตถุผ่านตัวกลางชนิดต่างๆเลยนะคะ ถ้าเป็นตัวกลางโปร่งใสเป็นยังไงคะ แสงผ่านได้หมดนะคะ อย่างเป็นระเบียบ สามารถมองเห็นวัตถุได้อย่างชัดเจนนะคะ ส่วนต่อมาตัวกลางโปร่งแสงนะคะ แสงยอมให้ตัวกลางยอมให้แสงผ่านได้บางส่วน จะมองเห็นวัตถุได้ไม่ชัดเจนนะคะ และตัวกลางทึบแสง จะไม่ยอมให้แสงผ่านเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหม เราจะมองไม่เห็นวัตถุเลยนะคะ สรุปนะคะ ตัวกลางของแสงแบ่งออกเป็นสามชนิด หนึ่ง ตัวกลางโปร่งใส นะคะ เป็นตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านได้ดี สามารถมองเห็นวัตถุได้ชัดเจนนะคะ สอง ตัวกลางโปร่งแสง เป็นตัวกลางที่ยอมให้แสงผ่านได้บ้าง ทำให้มองเห็นวัตถุได้ไม่ชัดเจนนะคะ และตัวกลางทึบแสง เป็นตัวกลางที่ไม่ยอมให้แสงทะลุผ่านได้เลย เราก็เลยไม่ ไม่สามารถมองเห็นวัตถุ ฝั่งตรงข้ามได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็จบแล้วนะคะ พบกันใหม่กับคุณครูนะคะ บ๊ายบายค่ะ